ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
จะตายแล้ว
โอ้ยมาคู่ขอมาโอ้โหไม่ได้
ไม่ไม่ยายา
ยามยามยามมายามยามมาหน่อย
พี่พี่นั้น attack speed เยอะกว่าน้องนะ
โอ้โห
ยังไงท่าพี่ก็ไวกว่า
โอ้โหอันนี้อันนี้
กันอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
โอ้ย
ไป
หมดแล้วนะสปริง
อันนี้อันนี้เหลือพิมพ์เออไม่ต้องเจาะเจาะคน
เจาะเจาะเจาะไอ้ไอ้เจาะคนก็ได้ดูแล้วแต่แล้วแต่
เรียบร้อยเจาะเลย
ที่ให้เจาะเพราะว่ากับ พี เอ็ม อยู่ด้วยไง
ระวังข้างหลังระวังข้างหลังระวังอะไรระวังข้างหลัง
ล้มแล้วล้มแล้วสองตัวนี้เอามัน
บี
ตามแผล
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอาโปกแล้ว
วอสองใช่ไอ้สองร้อยห้าสิบป่ะก็ก็ก็ไม่เห็นตัวละครมาเลย
เอาโดนดันเพื่อนเอาสโลซ้ำให้อีกอ่ะ หาย
มาตีป้อมก่อนพระมีสองคน
ตีเขาแก่
ก็ฆ่าพระแล้วไง
หมายถึงพระเราเนี่ยมีอยู่สองคน
พระมันก็สองไม่เหรอ
ถ้ามีผมไม่ได้
เราดันบ้าน
ครึ่งหลอดอีกครึ่งนึงอีกครึ่งนึงมีเอ็มเหลือครึ่งนึง
ป้อมแตกสบายแล้วไอ้สัตว์
อ่ะไป ตีลังกากันเถอะแล้วเรา
ฮัลโหลฮัลโหล
มาว่ะวอสองมาว่ะ
บอกเราเลย
เฮ้ยใช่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 จริงเว้ยวอสองใช่มันเน็ต
อะไรวะ
นี่ทางก๊อตเน็ตกูจ่อให้มึงเลยเอาเนี่ยทางก๊อตอ่ะเน็ตเข้า
เต็มเต็มห้าพัน
กระโดดเน็ตกระโดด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 
อะไรวะ
เออโดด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 
โดดโดด
โดดโดด
เรียบหมดแล้วนะ
โคตรเกลียด
โดดโดดโดดเร็วเน็ต
โดดอะไรวะนี่
โดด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 เลยโดดเลย เออแค่นั้นแหละมามารอรอ
กูไม่อยากจะบอก
ไปเล็กตกพาบ้าน
เอาที่หมาย
เฮ้ยใครใครอย่าตีป้อมนะ
ตีอยู่พี่
ละล้านละล้าน
อย่าตีป้อม
เอาพอพอพอกันแล้ว
ไหนวะไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
หลังหลังวอหนึ่งหลัง
บอสอง
บอสอง
บอสองที่เดิม เฮ้ยดึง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 คุณหน่อย ถอยก่อนเน็ต
คุณโอคุณโอไม่มีดึงครับคุณโอ
ลืมลืมลืม
ข้างหลังข้างหลังวันหนึ่งข้างหลังวันหนึ่ง
วอหนึ่งไม่ใช่วอหนึ่งแค่มีปื้มอย่างเดียว
รู้วะสโลวะ
บึ้มแล้วไง
อากาศหรือเปล่า
เอ้ยอากาศบอกว่าใครมาแข่งกันวะ
ไอ้เด็กไม่ตาย
กลับดิ
สองที
ตายยัง
แล้วแล้วแล้ว
ตายยังเดียวไป
ดโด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 ด
ไปไหนไปไหน
โดดโดดเลย
เดินเดิน
โดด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  เออ
สองวอสองวอสองโอ้ยวอสามเนี่ย
โดดโดด
ยังไงคีบยิง
เยี่ยมโคงเลยน้องกระจุย
ไอ้เหี้ย โดดก่อนโดดก่อน โดดมัน
โดนมาโดนมา
มาอีกมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วกูรักวอสองไอ้สัตว์
นี่ไงนี่ไงมันมาฝั่งนี้แล้วเนี่ยบอลสองเนี่ย
ไหนไหนแล้วตอนไหนตอนไหน
นี่บาร์บี้ลองอัดมาแล้ว
ไหนวะไปพี่
ล้ม
ล้มล้ม
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้
โดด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  ขำนี่คุณรู้ทำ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 ว่าขำนี่ของแข็งอ่ะ
ไอ้เพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนตายห่าเดี๋ยวเพื่อนตายห่า
ดิ้นก่อนดิ้นก่อนดิ้นก่อน โอ้โหบาร์บี้ก็เอาอ่ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเก็บไปดิ ใครจะตายแจ็คเพื่อน
ผมผมผม
ตายทำไมมีอวตารไม่ใช่เหรอ ไม่พอ
เล่นนานเล่นนาน
โอ้โหกดเล่นชิว
ไอ้ไอ้ ไปเอาวะบอก
ช้าหน่อยขอช้าหน่อยเนี่ย
เออแล้วไอ้จอดวิ่งไปไหนวะเนทไปล่าวะเนท ไปหาไปหาไปหาดูโอ้ยนี่นี่ทางป้อมมันเนทอ่ะเนทตามมา ไปคนเดียวไม่ได้เนทตามมา
ไปไป
นี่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 
ไหนไหนครับป้อมมัน
เนี่ยตามมาเนี่ย
ตามมาตามมา
ขวา
เห็นทูเห็นอะไรเนี่ย เห็นดู มันมีพามาด้วยว่ะเอาเรื่องเนี่ยหาย
วอสองวอสองเห็นแล้ววอสอง
ไอ้ไอ้มันโดนดึงมันโดนดึงกูเห็นกูเห็นกูเห็นมันแบบนี่ไง ล้มไปดิ อยากล้อก่อนอยากล้อก่อนอยากล้อก่อน โดดโดดเน็ตโดดเออโดดเลยโดดเลยโดดเลยเออไอ้สัตว์หน้ามีเขาควายหายเลยสัตว์ เป็นไงล่ะ
ป่าเรามีนะ
อะไรนะ
เฮ้ยบนบันไดบ้านมันบันไดบ้าน
โอเคโอเคโอเคไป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 
ป่าเรา
แต่ต้องเอาท่า emotion มาไว้แล้วว่ะคุณโอ สตาร์ทสิบวิแล้วเพื่อนสตาร์ทให้แล้ว
ผมแล้ว
มาโลแล้วมาโลแล้วเรียบร้อย
ช้าหนึ่งช้าหนึ่ง
พันหนึ่งพันหนึ่งเน็ตจับไปอยู่แหมเน็ตก็เงียบอีกโอ้แค่นี้บอก
ข้อสองเพิ่ม
ไอ้ที่
ไอ้วอลสอง
ครับคุณตามมาบัง
เร็ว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 
ผมเอาแล้ว
เรียบร้อยทำหน้าทำหน้าโดดโดดโดด
โดดโดด
โดดเลยเออโดดเลยโดดโดด โดดหน่อย
แจ็คอยู่ข้างบนไว้แจ็คโดนตีอยู่ข้างบนเลยแล้ว
อ่า ไอ้เหี้ยแม่งรีบเกิดอย่างไร เราไปเราไป
โดนปี ไปแล้วแจ๊คไปช่วยแล้ว ตายตายแล้วตายแล้วออกมาดึงออกมาดึงออกมาดึง
อ่าใส่เลือดบวกให้นะแจ๊ค
ไม่บวก
ไอ้เยอะโดนดึงโดนดึงไอ้สัตว์โดนดึงถอยก่อนเน็ตข้างหลังเอฟซีเน็ตจะตาย
ว่า
เฮ้ย
ห่าแล้ว
ตีตีกระเดียนให้ตายวะตีกระเดียนให้ตายตาย
ตีกาเดียนตีกาเดียน
วอสองที่เดิมเน็ต เน็ตวอสองที่เดิมมึงจับขาได้ปะวอสองที่เดิมเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยแมงแมงแมงมุมอ่ะ
นู่นนู่น
เรียบร้อยมึงเจอแล้วแหละ
ร้อย
อ้าว
เรียบเลย
โดนโดนโดนก่อนเลยสัตว์ต้องโดนก่อนงานนี้โดน
เอาเอาการเดียนก่อนไหมการเดียนล็อกล็อกอยู่ล็อกใครวะ
ตีไงล่ะทีเดียวก็ตายแล้วพวกมึงไงสัตว์
เพื่อนแม่งจะตายร้องโดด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 
เดี๋ยว
ตีกาเดียนเลย
ถอยกันถอยกันเดินไงดูชื่อการเดียนอยู่
เฮ้ยอีพระเนี่ยเอามันดีเกินอ่ะวิ่งไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดิดึงดึงการเดียนอยู่เนี่ย
สโลแล้วสโลแล้ว
การเดียนติดแจ็คอะแจ็ค เออดึงมาก่อนดึงมาก่อนดึงมาก่อน
ตีหน่อยสิเมิร์ดอ่ะหมันไส้
มันวิ่งไปไหนแล้ววะโอ้นู่นไปนู่น
ไอ้นี่ใจเย็นใจเย็นเราเราต้องเคลียร์การเดียนไปด้วย
เออ
เออเก็บเก็บเวล
ดึงมัน
ไอ้จอห์นวิกเจอเจอว่าบางแถวแถวบางอ่ะเจอป่ะ
เนี่ยตีวอหนึ่ง
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
วอลหนึ่งมันมีมันเป็นวอลแดงนะบางระวังนะ
อมตะอ้าโอ้โหโคตรชอบเลยอมตะ
เฮ้ยเฮ้ยเดทมันมาแล้วเดท มันโหมมันโหม
ผมเฮียอะไรมันตีกู
ไอ้ใครโดนวะแจ็คโดน
อ่ะบีเอ็มแล้วแจ็คหัวนั้น
โดน
ไม่ได้พยายามหรอกมึงเอ้ย
เฮ้ยข้างในข้างในข้างในนะ
บูทแล้วบูทแล้ว
ลุมพระ
โลแล้วไอ้เจาะแล้วเจาะแล้ว
ลุมพระลุมพระ
อ้าวโหดโอ้ย